พื้นที่กรุงเทพมหานครทั้งที่สำนักงานเขตดอนเมืองและสำนักงานเขตวัฒนาสำนักงานเขตคลองเตยค่อนข้างเงียบเหงาค่ะผู้สื่อข่าวสังเกตการตลอดทั้งวันไม่คึกคักถ้าเทียบกับบรรยากาศการเลือกตั้งสส ยังไม่พบคนดังหรือว่าบิ๊กเนมไปลงสมัครเท่าที่ควร โดยในเขตดอนเมืองอดีตนายทหารสังกัดกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพลจันทร์สอกลิ่นสมัครกลุ่มบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคงค่ะ ขณะที่นายวรัญชัยโชคชนะสมัครกลุ่ม 20 หรือว่ากลุ่มอื่นๆส่วนที่สำนักงานเขตคลองเตยนางประทีปอึ้งทรงธรรมฮาตะผู้ก่อตั้งมูลนิธิดวงประทีปก็สมัครด้วยนะคะ ขณะที่การเปิดรับสมัครสววันแรกกลับเกิดปัญหาระบบลงข้อมูลสัญญาณล่มซึ่งเป็นระบบของสำนักทะเบียนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยทำให้คนที่ไปสมัครวันนี้โดยเฉพาะที่เขตดอนเมืองพบว่าผู้สมัครแต่ละคนใช้เวลาสมัครนานกว่า 4 ชั่วโมงจึงจะเสร็จสิ้นกระบวนการค่ะ
นะคะเนื่องจากน่าจะเป็นที่ระบบนะคะในการรับสมัครค่ะก็ได้ชี้แจงให้กับทางผู้สมัครรับทราบถึงปัญหานี้นะคะและท่านก็เข้าใจกันนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
ระบบจะสามารถใช้ได้เมื่อไหร่แล้วก็ในตลอดทั้งสัปดาห์นี้ปัญหานี้จะเกิดอีกไหม
คาดว่าในส่วนกลางที่เป็นผู้พัฒนาระบบก็น่าจะมีการแก้ไขปัญหานะคะในณเวลานี้ก็เริ่มมีการบันทึกข้อมูลได้นะคะเป็นการทยอยลงไปเรื่อยๆค่ะ
เมื่อช่วงเช้าก็จะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยเรื่องระบบ นะคะเรื่องระบบแต่ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วค่ะ
อยากให้สอบคือที่ผ่านมาเนี่ยได้ซ้อมอะไรยังไงกันบ้าง
คือในส่วนนี้เราก็มีการอบรมนะคะอันนี้คือคนที่จะทำคือผู้ช่วยเหลือนะคะ ก็มีการอบรมซักซ้อมกันเรียบร้อยแล้วก็มีการซ้อมเสมือนจริงเพียงแต่ว่าจะมีปัญหานิดนึงคือเรื่องระบบนะคะเขาไปอบรมเมื่อวันเสาร์ นะคะก็ในเรื่องของระบบนี่คือเราไม่ได้มีการซ้อมก็เมื่อเช้าก็ขลุกขลักรู้สึกจะเป็นทั่วประเทศเลยมั้งคะ
ด้านนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลโฆษกกระทรวงมหาดไทยชี้แจงครับบอกว่าระบบเกิดความล่าช้า
นะคะคุณปู่ก็จะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเป็นสมาชิกสภาจังหวัด แล้วก็มีคุณลุงก็เป็นสสตั้งแต่สมัยยังไม่
เพราะว่าการอัปโหลดไฟล์การสมัครพร้อมกันทั่วประเทศไม่ใช่ระบบล่มแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับจะแก้ไขปัญหาทันทีจนสามารถใช้งานได้ตามปกติส่วนรายงานข่าวว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครเริ่มมีความเคลื่อนไหวของการจัดตั้งกลุ่มรวมกลุ่มเพื่อหัวการเลือกสวระหว่างการลงพื้นที่ตรวจความพร้อมการรับสมัครสวที่สำนักงานเขตพญาไทประธานกกต.ย้ำถึงมาตรการในการป้องกันนะครับแล้วก็ขอให้ผู้สมัครดำเนินการตามกฎหมาย
เรื่องการหัวนี่ก็ประการแรกเลยนะครับ กฎหมายออกแบบมาคืออยากจะให้ผู้สมัครทุกคนเนี่ย รักษากฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นผู้สมัครเป็นบุคคลสำคัญที่จะช่วยให้การเลือกครั้งนี้เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมาย ส่วนกระบวนการป้องกันเนี่ยแน่นอนครับมันมีการป้องกันทั้งการออกแบบการเลือกครั้งนี้ ซึ่งการออกแบบด้วยการกำหนดค่าธรรมเนียมค่าสมัคร 2,500 ก็เป็นประการหนึ่งที่ไม่ให้มีการสมัครถูกเกินไป ค่าสมัครถูกเกินไป ประการที่สองคือการกำหนดให้มีการเลือกไขว้ก็จะทำให้การครบ คือสมรู้ร่วมคิดและการหัวเนี่ยเป็นไปได้ยากขึ้น
ส่วนนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ยอมรับถึงปัญหาของระบบการรับสมัครแต่ว่ากระทรวงมหาดไทยพยายามปรับแก้และเชื่อว่าหลังจากนี้จะสามารถรับมืออำนวยความสะดวกให้กับผู้สมัครได้ค่ะ และจากการประเมินภาพรวมการเปิดรับสมัครสววันแรกนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยพร้อมเชิญชวนให้ผู้สนใจมาสมัครเป็นสวได้ถึงวันที่ 24 พฤษภาคมนี้ค่ะ